สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับ ใครเคยใส่รองเท้าบ้าง ยี่ห้อนันยางนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรองเท้าโปรดผมเลยครับ รองเท้านันยางนะครับถือว่าเป็นรองเท้าโปรดของผมเลยนะครับ ใส่ไม่ว่าจะไปเที่ยวนะครับ ใส่ ทำงานเดินห้างนะครับ ผมใส่นันยางมาตลอดเลย ก่อนหน้านี้ผมใส่ยี่ห้ออะไรรู้ไหมผมใส่ยี่ห้อ ดาวเทียมนะครับพัสลอนใครรู้จักบ้างดาวเทียมพัสลอน แต่ว่าดาวเทียมพัสลอนเนี่ย มันจะแข็งนะมันจะแข็งตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วพอเวลาใส่ไปมันจะกัด ถ้าคนที่ไม่เคยใส่มันจะกัดแล้วมันจะกัดเท้านะตรงง่ามนิ้วนะครับพัสลอนจะแข็ง แต่ว่ามันจะทนนะครับมันจะทน แต่ถ้าเป็นใส่รองเท้า นันยางนะครับ มันจะนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับรองเท้านันยาง นันยางนี่ คู่ 99 บาท นี่99 บาท ถ้าเป็นรองเท้าดาวเทียมพัสลอน ผมซื้อที่ต่างจังหวัดแถวบ้านผมคู่หนึ่ง60 บาทเองนะครับ แต่มันจะแข็งไปหน่อยนึงก็เลยพักหลังเลยสู้ไม่ไหว เลยมาเปลี่ยนมาใช้รองเท้ายี่ห้อนันยาง แล้วก็ไอ้รองเท้า พวกนี้เนี่ยผมใส่เฉลี่ยนะครับ ปีละ1คู่ รองเท้าก็คือ 99 บาทเนี่ยปีละคู่นะครับ ถามว่าทำไมถึงชอบนันยาง อย่างแรกเลยก็คือ 1 มันเป็น Product of Thailand นะ Product of Thailand ก็คือเป็นสินค้าไทยผลิตในประเทศไทย และยังส่งออกไปขายอยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งผมเคยไปเที่ยวที่ลาวนะครับ ท่านเชื่อไหมว่านันยางมีก๊อปปี้ด้วยนะ มีก๊อปปี้ด้วย แต่ว่ามันจะไม่ใช่ยี่ห้อช้างดาวนะ มันเป็นของเลียนแบบมีขาย ราคาก็ไม่ราคาถูกกว่าของแท้นิดหน่อยนะครับ ถึงว่าในตลาดเพื่อนบ้านเราเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากนะครับ นันยาง ถึงมีของก๊อปปี้ อยู่บ้านเราใส่ที่เมืองไทยเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นก็คงจะบอกว่าเอ้ย ชนบทต่างจังหวัด อะไรประมาณนี้นะครับ เขาใส่กันอยู่ในกรุงเทพเวลาไปใส่ก็อาจจะมีแบบเคอะเขินบ้างนะ แต่ผมไม่เคยเขินนะที่ผมใส่รองเท้า Product of Thailand แล้วผมใส่ไปเที่ยวที่ในห้างในอะไรผมก็ใส่ไปตลอดนะ ผมไม่เคยแคร์สายตาใครอยู่แล้วนะครับ ผมมีความภูมิใจนะว่าผมได้อุดหนุนสินค้าไทยนะครับ1ชิ้น ถึงแม้แต่บางอย่างผมก็ใช้ของนอกของแบรนด์เนมนะครับ แต่ยังไงรองเท้านี่ผมยกให้นันยางเป็นหนึ่งในใจเลยอ่ะมาดูกันหน้าตาเป็นอย่างไร หลายท่านคงรู้แล้วแหละว่าหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วบางคนก็ชอบใส่ด้วยนะ ผมก็ชอบนะ ชอบมาก ลักษณะก็คือมันจะเป็นพื้นขาว พื้นขาวแบบนี้แหละ นิ่มนะ นิ่มนะ เอานิ้วกดได้เลยนิ่ม พื้นขาวตัวนี้เนี่ยเวลาใส่ปั๊บ <laughs> ใส่ไปต้องขยันขัดหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะดำ แล้วหูมันก็นิ่มนะ หูมันก็นิ่ม เวลาใส่ แรกๆอ่ะ พื้นมันยังมีดอกยางอยู่ มันจะยังไม่ค่อยลื่นนะครับ แต่หลังจากที่เราใส่ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เวลาเราเดินพื้นที่เปียกน้ำต้องระวังอย่างมากเลย เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือมันจะลื่น มันจะลื่น แล้วก็อย่างที่สองก็คือ บางทีมันก็แบบดูดนะ มันแล้วแต่แนวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ใส่สบายมากนะครับ ใส่ครั้งแรกนี่ก็ถือว่าจะสบายมากเลย ก็ลองดูนะครับ อย่างที่แจ้งแหละครับ บ้านเราเวลาใส่นะรองเท้านันยางพวกนี้มันเป็นยังไง มันก็ดูแบบธรรมดานะ ดูแบบเอ้ยเฉยๆว่ะ ดูแบบธรรมดาธรรมดา แต่ลองกลับกันนะ ฝรั่งเวลามาเมืองไทยมันก็พยายามจะหาของที่เป็นสินค้าแบบพื้นถิ่นนะ ซื้อไปใส่ ท่านเคยเห็นฝรั่งปะมาซื้อรองเท้านันยางแบบนี้ไปใส่ ใส่กางเกงเลแล้วก็ใส่เสื้อยืดแบบเหมือนพวกหม้อห้อมนะทำไมใส่แล้วมันดูเท่วะ นะ อยู่เมืองไทยใส่อาจจะไม่เท่นะ แต่ถ้าลองเอารองเท้าแบบนี้นะครับ ใส่ไปเที่ยวที่ต่างประเทศ ช่วงที่เป็นแบบฤดูแบบไม่ได้ฤดูหนาวนะ เป็นฤดูแบบฤดูร้อนอะไรเงี้ย อากาศไม่ได้หนาวมาก ใส่อย่างเงี้ยไป เที่ยวต่างประเทศ โหแม่งอย่างเท่อะนะ ผมว่านี่แหละครับ เป็นของอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะรองเท้านันยาง ปัจจุบันผมก็ใส่อยู่นะ ใส่อยู่ แต่ว่าผมใส่เป็นสีดำ แต่สีดำก็คือมันยังไงอะ มันก็หมายความว่ามันมีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้สีมันแบบว่าไม่ดูโดดเด่นเกินไปนะ ให้มันดูเข้ายุคเข้าสมัยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูขอประทานอภัยนะ ว่ารองเท้าที่ใช้แล้วหน้าตาเป็นอย่างไร จริงๆมันก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากจะ เปลี่ยนมาใส่สีเขียว มันจะได้เข้ากันแนวสไตล์ตู้วินเทจสายชิล เดี๋ยวขออนุญาต จริงๆไม่อยากเอาขึ้นมาดูนะ มันเป็นของแบบติดพื้นนะ แต่ว่าเอาให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงที่ผมใส่ ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ <laughs> เอารองเท้ามาดู ผมใส่แบบว่าไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่เห็นไหม มันเว้าลงไปเลยนะ เนี่ยเห็นไหมพื้นมันอะสึกหมดแล้วนะ ตรงนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ส้นตรงนี้สึกเป็นรอยเท้าผมลงไปหมดแล้ว ตรงนี้เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ยังใส่ต่อได้ไหม ก็ยังใส่ต่อได้นะ อ๋อ สีดำ ข้อดีของสีดำก็คืออะไรรู้ไหม สีดำก็คือว่าเวลามันสึกข้างบนแล้วอ่ะ มันทะลุแบบนี้แล้วมันก็ยังจะเห็นเป็นสีดำ มันจะไม่ทุเรศนะ แต่ถ้ามันเป็นสีเขียวอ่ะนะ สีเขียวพื้นขาวแบบนี้ เวลาใส่ปั๊บมันสึกแล้วมันจะทะลุลงไปจะเห็นเป็นสีเขียวอ่ะ เป็นรูปรอยนิ้วเราอ่ะ มันจะทุเรศนะ มันต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไอ้สีดำเดี๋ยวก็เก็บเอาไว้เป็นรองเท้าลำลองใส่เล่นแถวบ้านนะครับ บางทีก็ไปตัดหัวมันเอาไปใส่เป็นรองเท้าแบบใส่เข้าในห้องน้ำก็ได้นะ อเนกประสงค์ หรือแม้แต่ ยางพวกนี้ที่มันเสียแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าท่านเป็นแบบสาย DIY นะ ท่านสามารถที่จะเอาไปตัดแล้วเอาไปรองโต๊ะหรือเอาไปรองอะไรก็ได้นะคืออเนกประสงค์มากในราคา99 บาทนะครับเป็นสินค้า Product of Thailand สำหรับใครที่ใส่นะจะรู้เลยว่าเยี่ยมยอดนะครับ อ๋อมีอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูผมซื้อรองเท้าวันนี้ซื้อใหม่99 บาท ซื้อมาเข้ากับหมวก <laughs> หมวกสายชิวนี่ไงใครรู้จักบ้าง โอ้โห เป็นหมวกไอ้นี่ไงหมวกที่เขาแบบชาวบ้านเขาใส่กัน40 บาทครับสีเขียวขีบเขียวเห็นไหมผมก็มาใส่คู่กับรองเท้าเดี๋ยวเวลาผมไปเที่ยวนะผมก็จะใส่หมวกนี้แหละครับนะได้ feel บรรยากาศบ้านๆไทยๆนะ ก็บางสิ่งบางอย่างก็อุดหนุนของคนไทยนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้แต่ของแบรนด์เนมอย่างเดียวนะผมก็ชอบของผมประมาณนี้เนาะยังไงลองดูนะครับหมวกนี้ก็ดีนะกันแดดได้ดีนะระบายความร้อนได้ดีและเป็นหมวกสานเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับก็ถือว่า เสียแล้วก็เป็นวัสดุธรรมชาติเนาะมันก็จะ อะไรก็ว่ากันไปตามแต่นะครับเท่ป่ะแต่ปกติเวลาเขาใส่เขาจะใส่ยังไง เขาจะใส่แบบไม่รู้ดิมันจะมีแนวใส่ของเขาอะใส่เหมือนหมวกคาวบอยนะ อะไรประมาณนี้พับปีกขึ้นด้านข้างแล้วแต่เขาจะไปทำนะมันก็จะดูแนวมันจะมีเชือกแถมมาให้ ไม่รู้ไอ้เชือกนี่มันไว้มัดหรือเปล่านะ อ๋อนี่ไงเอาไว้มัดนะ ไว้มัดแบบแนวแนว ก็เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไปเที่ยวแบบแนวทะเลนะ ซึ่งผมเห็นไงหมวกแบบนี้ยี่ห้อพวกอะไรวะ Quiksilver Roxy อะไรพวกนี้ที่มันเป็นแนวแบบ surfboard อ่ะมันก็มีขายนะใบหนึ่งไม่ถูกนะครับใบหนึ่งประมาณเท่าไหร่รู้ป่ะ ใบหนึ่งประมาณ 800-900 เลยนะ ทรงมันก็จะมาเป็นแบบประมาณนี้เนาะเราก็ซื้อ40 บาทแล้วเราก็ใส่เป็นไง แคมแวน go to ทะเลนะ <laughs> ได้ feel นะโอเคก็ DIY กันหน่อยนะครับ เยี่ยมไหมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรองเท้าในใจผมรองเท้ายี่ห้อ ช้างดาวใส่ดีครับใครใส่บ้างคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วยวันนี้ขอลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ